<laughs> สวัสดีครับแฟนๆครับ วันนี้มาดู
ทำไมมึงยิ้มอย่างเงี้ย
ผับอังกฤษ ก็เป็นบรรยากาศเก่าๆไงที่เรามาดูบอลกัน
ใช่ใช่ใช่ปกติเราดูบอลในผับกันนะ
ตอนนี้อยู่แถว ใช่ อยู่แถวแฮมเมอร์สมิธผับเขาสวยนะเห็นไหม
<coughs> อืม
ผับอังกฤษเนี่ย
ชื่ออะไรนะแฮมเมอร์สมิธเบลหรืออะไรสักอย่างเนี่ยใช่ไหมเออ
ก็
ก็ใครอยู่แถวแฮมเมอร์สมิธก็มาดูได้
ใช่ ก็ตอนนี้เป็นเกมนัดที่25ใช่ไหมสัปดาห์ที่ 25เนี่ย
เขาบอกผมอยู่แถวดินแดงดูเลยพี่ <coughs> 26ดิ
25 26
น่าจะ26แล้วนะ
ใช่เหรอ
26 แล้ว
อ่ะ 26แล้ว26แล้วโอ้โหก็เหลืออันตรายนะเนี่ย
26แล้ว
แต่ว่าเชลซีนี่เขาสะดุดไป
สะดุดไป
โอ้โห
แล้วแมนยูตอนนี้ยังไงเนี่ย
ฮะ
แมนยูอ่ะ
แมนยูตามอยู่
เหรอ
ก็มีพี่ที่เข้ามาก็มีเชียร์แมนยูด้วย
อืมพี่ปุ้ยเหรอ
แต่เราก็เด็กหงส์แต่เฮียตังกุยแอบไปเชียร์เวสต์แฮมไว้
ไม่แอบอะกูเชียร์เต็มๆอยู่แล้ว
หยอดไว้ <laughs> หยอดไว้หยอดไว้
หยอดไว้ 1 ปอนด์
เออแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ ที่เมืองไทยนี่สถานการณ์เป็นยังไง เพราะว่าอะไรวะมางวดเนี้ยเราติดลบแล้วนะ
ติดลบคือ
ก็ติดลบจากเกมหงส์มาไง
อ๋อหงส์แพ้
คู่เราเนี่ย
แล้วเชลซีชนะแมนยูไนเต็ดชนะ
เออ แต่มาวันนี้ก่อนกลับพรุ่งนี้เดี๋ยวเราบินกลับ
พูดถึงเราก็โดนประณามเหมือนกันนะ
ประนามหยามเหยียด
ว่ามึงมาด้วยกันทำไมอะไรเงี้ย
เออแต่มันก็เป็นธรรมดาแต่วันนี้ก็
ใช่ป่ะ แต่บอกเลยว่าวันนี้เรากู้ศักดิ์ศรีคืน
จะพยายามกู้ศักดิ์ศรีให้ได้
กู้ศักดิ์ศรีคืนตอนนี้ได้ไปแล้วหนึ่ง
เออ
นิดนึงคือเชลซีสะดุด
คือได้แบบทั้งต้นทั้งดอกเลยนะ
เออ ทบต้นทบดอก
ใช่ เมื่อกี้
คือยังไงมึงไปทำอะไรไว้กับเชลซีเกมนี้
ไม่ได้ทำอะไร ก็ตอนแรกก็ไปหยอดเอาไว้ เพราะว่าที่ร้านพูนถูกกฎหมายของที่เนี่ยชื่อว่าเบรดเฟดอ่ะ
อืม
ก็ถือว่า เฮ้ยไปมาบอกเสียงเบาๆหน่อยดิไปบอกเสียงเบาๆหน่อย
โดนลิขสิทธิ์อ่ะ
เดี๋ยวลิขสิทธิ์หน่อยเฮ้ยกูโดนลิขสิทธิ์เออโดนลิขสิทธิ์เด้อ
อยู่ดีมันดังอ๋อมันดังมาจาก
เออ มึงทำไมกูจะดูบอล
อ่ะแล้วไงนะเราไป
เออ
คือบริษัทรับเงินถูกกฎหมายที่เนี่ยเขามีแต่ละคู่ให้เล่นใช่ไหมแล้วเข้าไปหยอด
เออ ใช่ กลายเป็นว่าเราก็ไปหยอด
โคพาเมอร์
โคพาเมอร์
ยิง
เฮ้ย หยอดทั้งชัวเปโด
เปโดรยิง
ยิง โคพาเมอร์ยิง
เหมือนฝันเลย
โอ้โห เรียกว่า เฮ้ย มันไม่ช่วยกูเลยเหรอ แล้วบอกว่าไงวะ
เหรอ
มึงปิดไมค์ห้องกูก็ได้นะ เออเดี๋ยวโดนได้นะเนี่ย
โดนแล้วทำไงดีเลิก
โดนก็แบนดิ
เอาเหรอ
ใช่
อ่ะหรือว่าจะปิดไลฟ์ก่อน
มาแล้วมาแล้วเบาแล้วเบาแล้ว
ปิดแล้วโอเคโอเคโอเค
เออ ก็
ที
ไปตอนหัวค่ำ
อืม
นะครับ เราก็กะว่าเราจะมาดูบอลที่ในผับนี่แหละ
ใช่
เราก็พาทีมงานคณะก็ลองไปหยอดทำข้อสอบ
ใช่คณะของติดทัวร์
กาบอลอังกฤษ
อืม
แล้วเราก็ไปหยอดว่าเชลซีเนี่ย ไปหยอดว่าชัวเปโดยิงตอนไหนก็ได้
อืม ยิงเวลาไหนก็ได้
แล้วก็โคพาเมอร์ยิงตอนไหนก็ได้
โคบาเมอร์ อ่า
เพราะเรามองว่าคู่นี้เชลซีน่าจะเก็บ
น่าจะเก็บ เออ
ก็กลายเป็นว่า มาตามนัดเลย
มาตามนัดทั้งคู่
เพราะว่าชัวเปโดเนี่ยยิงก่อนในครึ่งแรก
ยิงก่อนใช่
ครึ่งหลังมาได้จุดโทษอีกยากาบิโยเขาไป
ผลัก
ผลักใช่ไหม
อืม
ก็กลายเป็นว่าโคพาเมอร์ขึ้นมายิง2ลูกโอ้โหแม่ง
โห
กูแม่งขึ้นล็อกทั้งขึ้นทั้งล่องเลย
อันนี้มาละได้ละแต่ว่าไม่ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าลีดจะกลับมาได้ไง
สบาย แต่เราไม่ได้ไปแทงว่าเชลซีอะไรชนะอะไรนะไม่มีนะคือเอาแค่คนยิง
ไม่แบบ แค่คนยิงก็ได้ละ
ได้ละจบ
แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรนะก็คิดว่าเชลซีชนะ
แล้วก็มาดู คู่แมนยูดูคู่สเปอร์ไป
เออ
อ้าวอยู่ดีเชลซีโดนตีไข่แตก
เอาไงงั้นล่ะ
ใช่ป่ะ
ยุ่งแล้ว
โดนตีไข่แตกจากใครนะ
ความหวังมาแล้วนะ
จากใครนะเนมชาใช่ไหม
เฟลิกเมชา
เออใช่เฟลิกเมชาใช่
ลูคัสเมชาเออ
เออลูคัสเมชา แล้วก็มาลูก
<coughs> เฮ้ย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 
ไอ้ยอย่านะเว้ย <laughs> แล้วก็ลูกที่สองไงลูกที่สองกุย
ลูกสองก็ไอ โอกาฟอร์
โอคาฟอร์ใช่ แล้วคิดดูเด็แม่งกลายเป็นว่า บวกไม่พอเชลซีแม่งสะดุดอีกโอ้ยแม่ง
อย่าเพิ่งจั่วเลย
<laughs> จัวกันนะ
อย่าคิ้วยักคิ้วยักคิ้วเข้ายักคิ้วกับกล้องหน่อยเข้ายักคิ้วกับกล้องหน่อย มึงไม่มีคิ้วนี่มึงยักคิ้วงี้เหรอ
เออ กลายเป็นว่านี่ไอ้กุยแม่งไอ้กุยมานี่แม่งไม่สบายเลยเนี่ยแต่พอวันนี้วันบวกนี่โอ้โหมึงยิ้มแบบ
ไม่เราก็วางแค่ปอนด์เดียว
หายไข้นะมึงอ่ะ เออ
เราดูแบบสนุกสนุกใช่ไหม
อืม
ไอ้โคพาเมอร์ปอนด์หนึ่ง
ใช่
ไอ้เจาเปโดปอนด์หนึ่งแต่ว่าตอนนั้นก็ไม่ได้คิดว่าลีดจะกลับมาหรอกเพราะว่าค่อนข้างมั่นใจว่าเชลซีชนะไง
อืม เชลซีชนะ แล้วเชลซีถ้าเกิด
แล้วนำ 2-0 ด้วย
เชลซีชนะตอนนั้นนี่คือแต้มแบบโอ้โหมันก็ทิ้งหงแดงไปเยอะเนี่ย
ก็ ลุ้นลุ้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอลีดยิงลูกหนึ่งมันกลับมาได้มันเป็นไปได้ไงเพราะลีดเนี่ยทีมที่ดีครึ่งหลังปกติแล้วอะ
ใช่ เออ และไอ้ลูกที่สอง คือความจริงมันก็เหมือนแฮนด์ก่อนนะแต่ว่ามันก็ผ่านไปหลายจังหวะเนี่ย
อาจจะหลายจังหวะ หรือไม่อีกอย่างก็คือเขามองว่า
แล้วเชลซีมัน
มันฉลับขึ้นมาโดนไงเฮ้ย
เฮ้ยไม่มีอะ
เชดโก
แต่คู่เชลซีนะไอ้ช็อตนั่นคือช็อตสุดท้ายเว้ย ที่ทดเจ็บอ่ะ
อืม
ที่ไกเซโดหลุดเข้าไปทางขวาอ่ะ
แล้วเปิดโคฮัมเมอร์
พาเมอร์แม่งตั้งขาไม่ได้ไม่กระแทกอะไรนะ
วางแบบนิ่มๆเข้าแน่
วางนิ่มๆอ่ะแม่งคิดว่าเข้าแบบแม่งโดนขาแม่งกระเด้งข้ามคานขาคานออกไปแบบเฮ้ยแม่งตัวแม่งยังไม่ลุกแบบไม่เชื่อ
ไม่น่าเชื่อนะ
นี่คือแบบถือว่าวันนี้เป็นวันของหงแดงแล้วนะ
อืมอืม
คือแบบ ช่วยหงเลยนะเนี่ย
อืม
อันนี้พูดตรงๆเชลซีสะดุดเนี่ย
แล้ว ไม่เท่าไรเนี่ยเวสต์แฮมนำอีกไงถูกป่ะ
เวสต์แฮมนำอีกนะ
เล่นเล่นไปเวสต์แฮมนำอีกไงไอ้โทมัสซูเชกอะ
เวสต์แฮมนำอีกเนี่ยคือตามกระดาษ ตามกระดาษออกมาเนี่ยคืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ยกระดาษของกูเนี่ย
ก็ได้ ก็ได้
กระดาษ กระดาษพิศวาสของกูอยู่ไหนวะ
นี่ไงนี่ไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้มัน แต่เมื่อกี้ส่งให้พัดดูอะ
อ้าวอ้าวยังไงล่ะเนี่ย
กระดาษแบบเอ้ยทำหายเลย
หายไปเนี่ย
ขึ้นนะขึ้นต้องขึ้นนะเว้ย
ถ้าหายนี่มันขึ้นเงินไม่ได้แล้วเลิก
นี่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 
เออโอ้โห
ใส่อะไรวะ
เออ
คุยดูดิ แมนยู win
แมนยู เรียบร้อย
ยอมตายเลยกู พร้อมพลีชีพ
แต่นี่คือเขาเรียกว่าเป็นทั้งขึ้นทั้งล่องเหมือนกันก็คือ ถ้าเวสต์แฮมแพ้ก็ถือว่าอ่ะเขาได้ตังค์ไป แต่ถ้าแมนยูชนะก็โอเคเชียร์ไม่ขึ้นแต่ว่าได้ตังค์อันนี้
ไม่ ที่กูใส่จริงๆกูใส่เชลซี ว่ากูจะเอาว่ากูมั่นใจว่า
พาเมอร์
โคพาเมอร์กับจัวเปโดเนี่ยยิงแน่อันเน้นอันนี้แต่เนี่ย
มาเน้นๆอันนี้ วันนี้มึงเล่น800 ปอนด์เลยเนี่ย
เฮ้ยมึงอย่าพูด กูจิ้มเอาไว้กูจิ้มเอาไว้ให้
8 ปอนด์8 ปอนด์เดี๋ยวจะตกใจกัน
<laughs> กูจิ้มเอาไว้ให้เป็นแบบว่าเป็นพระยันกันผีก่อน
เออเออ
ไอ้กุยเวสต์แฮม
เออใช่ผมหยอดเวสต์แฮมอีก1 ปอนด์
คือเรามีการคุยกันว่าใครจะอีแรงกว่ากัน
ได้3 ต่อ เออรู้ยัง
ยังไม่จบเนี่ยเพราะ
เอาไปว่ามึงเชียร์แมนยูเลย
เอ้ากูต้องจัดเชียร์ให้ไปก่อนไงเพราะกูนั่นที่กูเชียร์แล้วมันจะต้องสมศักดิ์ศรีไงให้แบบให้เหมือนจริงไง
เออมึงทำไมเชียร์แมนยูอ่ะทำไมเป็นงี้อ่ะ
เอากูเชียร์เมื่อไหร่โดนเมื่อนั้น
ต้อง
<laughs>
อ๋อ คือเชียร์แบบว่าเป็นกุศโลบาย
ถ้ากูใส่จริงเมื่อไหร่กูโดนเมื่อนั้นนี่กูถึงขั้นกูต้องยอมขาดทุน
เออโอเค ยอมแทงแมนยู
ยอมแทงแมนยูเพื่อให้แบบว่านี่เลยนะเว้ย
อืม
เดี๋ยวดูเดี๋ยวเป็นเพราะเมื่อกี้ลูกแหกาเซมิโร่เห็นนะ
เมื่อกี้ เอโร่โมงเข้าล้ำหน้า
เห็นนะ
นี่มึงนี่อีแรงสุดๆจริงเนี่ย
เดี๋ยวแฟนผมว่าอะไรวะ
เออ
มึงอยู่ที่นั่นเลยเดี๋ยวกูฝากมึงแทงทุกนัดเลยแมนยู
เออ แล้วเวสต์แฮมกำลังหนีตกชั้นอยู่เนี่ยดูดิแล้วแมนยูก็ชนะมา4 นัดติดอ่ะ
เออใช่
โอ้มาเจอทีเด็ดสุพรรณเลอร์เข้าไป
แต่แมน
แต่นี่ยังไม่จบนะอีก15 นาทีนะ
ใช่เราก็ไลฟ์ก่อนแหละเพราะเดี๋ยวพอมันจบเดี๋ยวคณะอาจจะต้อง move ไง นะ
คือที่เมืองไทยตอนนี้มัน ตีจะตี 5แล้วจะตี 5แล้วป๋า
ตอนเนี้ย
เรียกป๋าเข้ามาไหม
เดี๋ยวตอนนี้สรุปเรื่องสถานการณ์ก่อนว่าตอนเนี้ยคือถ้าเกิดว่าออกมาแบบนี้นะสมมุติว่าเชลซีนี่เสมอไปแล้วใช่ไหมก็คือแต้ม6ใช่ป่ะ
ใช่ ใช่
แมนยูตอนเนี้ยตามอยู่ใช่ป่ะ แมนยูตามอยู่ใช่ป่ะ ถ้าเกิดออกมาแบบเนี้ยคืนวันพุธเนี่ย คือกูช่วยมึงไม่ได้นะอาร์เนสล็อต <laughs> คือมึงต้องทำเองแล้วนะกูแม่งพยายามกูลงทุนเต็มที่ให้มึงแล้วนะเนี่ย
เราทำให้แล้วนะ
ถ้า
คือตอนนี้พ้นเราแล้วนะถ้าแมนยูพลาดอีกนะถูกป่ะ
เพราะวัน เห็นว่ามันปากเราดำยังวะ <laughs> ปากเนี่ย
<laughs> เฮียเทคจะมาไหมเนี่ย
ไม่กินเบาๆคือถ้าเกิดว่าวันนี้
ของผมช็อกโกแลต
ถ้าเกิดวันนี้มันออกมาแบบนี้ใช่ป่ะก็หมายความว่าถ้าหงส์แดงชนะจะตามเหลือ2แต้ม
ใช่ใช่
มันเป็นโอกาสสุดท้ายของอาร์เนสล็อตแล้ว
ใช่ตอนนี้แมนยูแพ้อยู่ใช่ไหมตอนนี้แมนยูกับเชลซีแต้มเท่ากันอยู่
คือ เชลซีอันดับ 4 26 นัดมี44แต้ม
เชลซีเนี่ยจบไปแล้ว เออแต่แมนยูตอนนี้คือสกอร์แบบ real time อ่ะยังมีแต้มเท่าเดิมไง
ก็มี44แต้มเหมือนกันแต่ลิเวอร์พูลน่ะ 39ลิเวอร์พูล39ใช่ไหม
เออ เอ้ย ใช่ถ้าชนะเป็น4-2
42 คือฟื้นกลับมาได้นะ
เว้ย เอาเว้ย
สถานการณ์มางวดนี้ของเรายังไม่ได้ค่า
ไม่ใช่ใช้คำว่า
ยังไม่อะไรนะ
ได้ประโยชน์
เกี่ยววะวันนั้นแพ้แมนซิตี้แม่งเละเลยนะเนี่ย
ไม่แพ้แมนซิตี้อ่ะการลุ้นแชมป์ของแมนซิตี้ก็ลุ้นแชมป์สนุกไง
อ๋อ
ไม่งั้นลุ้นแชมป์มันไม่หนุกนะ
แล้วอยู่ดีวันนี้เกิดแมนยูมาสะดุด เชลซีสะดุดไปด้วย
โอ้ย
แล้วหงแดงแล้วบางคนบอกว่าเอาแล้วมึงอยู่อังกฤษอีกมึงก็ตรงกันดิพรุ่งนี้บินออกแล้ว
พรุ่งนี้ไม่เกี่ยวกับเราแล้วนะ ออกแล้ว
เออ
บินแล้วตอนบอลเตะเนี่ยเราบินแล้ว
เออบินแล้วบอกมึง
โลดแล่นแล้ว ลอยตัว
<laughs> ลอยตัวแน่
ลอยตัว
นะเพราะฉะนั้นแฟนๆต้องช่วยกันวันนี้ให้งานสำเร็จก่อนนะเว้ยให้สำเร็จก่อนนะ
ลอยตัวลอยตัว ตอนนี้ลุ้นเวสต์แฮมด้วยกัน
แต่ตอนนี้แมนยูบุกกระจุยเลยว่ะ
แมนยูเดบุก
เออ ก็แมนยูบุกกระจุยเลย
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านะ อ่า
อันนี้เมื่อกี้ลุ้นจังหวะเอ็มโบโมมงที่เมืองไทยดูโมโนแม็กอยู่นี่ใครเร็วกว่ากันไหนบอกหน่อย
เออเมื่อกี้ของเรามีนะ
เมื่อกี้จังหวะที่เราลุ้นเนี่ยใครเร็วกว่ากันไหนบอกหน่อยฮะ
อืม
โมโนแม็กเร็วกว่าหรือว่าที่ผมดูที่นี่เร็วกว่า
บอก เฮียเชียร์แมนยูเป่าสายรับผีแน่ๆแฟนผีหกไม่อยากให้มึงมาเฮ้ยแต่เราถือว่าเราเอาคืนพี่เหนอ
ทำไม
พี่เหนอแม่งไปสิงอยู่ข้างหลังอัฒจันทร์
ใช่
ฝั่งทีมเยือนน่ะ
ใช่
ที่แอนฟิลด์อ่ะเราแม่งเสร็จทุกนัด
เสร็จทุกนัด เพราะนั้น ดูในเว็บ <laughs>
แล้ววันนี้พี่เด๋อแม่งไปเองเจ๊งเอง
ดูในเว็บ ดูโมโนแม็กสิครับโอ้โหดูในเว็บอันไหนเร็วกว่าโมโนเร็วกว่าเหรอ
เออ เฮ้ยที่สมอง
งั้นเราชิงตื่นเต้นก่อนล่วงหน้าดีไหม อุ้ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังนะเอ้ยเดี๋ยวลุ้นจังหวะกันเดี๋ยวเช็คอีกทีว่าอันไหนเร็วกว่ากัน
เดี๋ยวได้อื้อจริงๆเดี๋ยวได้อื้อจริงๆเหรอ เออเดี๋ยวดูดิ
แปลว่าโมโนแม็กนี่เร็วกว่าที่อังกฤษอีกเนี่ย ดูโมโนเร็วกว่า
เขาบอกบุกอยู่ฝ่ายเดียวมีอยู่มีเฮ้ยมันบอกดูในเว็บแม่งยิ่งช้ามึงเราฟังแต่แบบไอ้เนี่ยอะไรนะ
ดูในเว็บ
พี่ๆคะอย่าลืมนะคะ
เฮ้ย โอเค
แล้ว
วานบิซาก้าสกัด
เฮ้ยมึงเชียร์มึงดูพี่ปุ้ยหน่อยเกรงใจหน่อย <laughs> ใจเย็นๆ
นี่เด็กผีเด็กผีเด็กผีพี่ปุ้ย
แต่วันนั้นเขาชนะไปแล้ว
เขาลอยตัวไปแล้ว
เขาจะ ชนะอะไรหลายเกมพอแล้วพี่ <laughs> เนี่ย
พี่ปุ้ยเนี่ยบอกว่าพอมาดูแมนยูชนะใช่ไหมพอมาดูลิเวอร์พูลเนี่ยพี่ปุ้ยบอกเดี๋ยวจะเชียร์ลิเวอร์พูลเป็นเพื่อน
เฮ้ยมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะมาแล้วว่ะ
ใช่ไหม
เวสต์แฮมวันนั้นมึงก็จะเชลซีมึงก็เป็นอย่างนี้
โอ้ยไอ้โลก
เฮ้ย
โอเค
วันนั้นตอนเล่นกับเชลซีนำ2
ล้ำหน้าล้ำหน้า
เม็ด
ของผมนาที78จะเข้า79
ของเราเหรอเฮ้ยของเราใช่
ของเราก็78
เช่า79เหมือนกัน
แต่ของเขาน่าจะเร็วกว่า
โมโนเร็วกว่าเหรอ
โมโนเร็วกว่าโอเคโอเค
ของเราเท่าไหร่นะ 78.55
เรา 78ครึ่งเองเขา79แล้ว โอเคแปลว่าโมโนแม็กเร็วกว่านะครับ
มันเร็วกว่าได้ไงวะเราอยู่บนแผ่นดินอังกฤษนะเว้ย มันคืออะไรวะ เน็ตที่มันคืออะไร
โมโนแม็กเนี่ยเอางี้โมโนแม็กเนี่ยเขายังเร็วกว่าตอนที่เราดูในสนามอีก
เหรอสกอร์ขึ้นก่อนในสนามอีกวะ
ตอนที่เรา <coughs> ที่เราดูลูก
สกอร์ขึ้นก่อนในสนามเลยวะ
ไอ้ลูกโซโบยิงอ่ะ คนดูโมโนแม็กเขาเฮกันก่อนแล้ว
อ๋อจังหวะที่ไปเนี่ย
จังหวะที่
โซโบวิ่งลูกเข้าไปแล้ว
โซโบยิงอ่ะ
อ๋อ
คนดูโมโนแม็กเขาเฮกันแล้ว
กูอยู่ในสนามด้วย สนามยังไม่เฮเลยเหี้ย
เขาเร็ว เขาเร็วขนาดนั้นน่ะคิดดูดิโมโนแม็กอ่ะนะฮะ
เกาหลีช้าไป30วิก็
เกาหลีอ๋อมีดูผ่านเกาหลีด้วยเหรอ
เออใช่
ตอนนี้79นาทีครึ่งนะครับที่ลอนดอนสเตเดียมนะ
ไอ้พวกที่มันแบบว่าไม่ได้ดูแล้วแบบว่า ไอ้มันจะแบบเวลาเราไปดูบอลกับเพื่อนเคยเห็นป่ะ
เออเออ
แล้วเพื่อนแม่งก็เปิดจอเงี้ยดูอยู่ดีเพื่อนแม่งของแม่งเครื่องแม่งตุ้งตุง
อืม เออเด้งเด้ง
แล้วแม่งก็บอกว่า เชลซีนำ
เออจืดเดเรา
แล้วเราก็บอกเฮียมึงกูดูลุ้นอยู่
คนกำลังลุ้นอยู่ เออ
ผมแรกตรงนี้แม่งช้าไป2
เปโด
วิ2 นาทีอ่ะ
เปโดเนโต้แม่งยังเพิ่งเลี้ยงบอลอยู่ข้างสนามเองใช่ป่ะ
คือไม่ชอบอย่างนี้เลยนะ
เออไม่ดีไม่ดี
คือแบบว่าเราไปนั่งดูกับเพื่อนอย่างเงี้ย
สังเกตไหม
แล้วมันก็จะเปิดไอ้เสียงดังเอาไว้อะสำหรับ เวลาสกอร์มามันก็ดังตึ้งตึ้ง
ใช่ สมัยก่อนเนี่ยเราเวลาดูกูชอบแบบสมัยก่อนมากกว่านะดูมวยดูบอลดูอะไรเงี้ยเราดูพร้อมกันทั้งประเทศนะเว้ย
เออ พร้อมกันใช่
เพราะว่ามันเป็นสัญญาณดาวเทียมถูกป่ะ
ใช่
เราเฮทั้งซอยพร้อมกันถูกป่ะ
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้แม่งมันอยู่ที่เน็ตบ้านใครเร็วกว่า
ไอ้นี่แม่ง บ้านกูเร็วกว่ามันก็มาแล้วขิงแล้วบ้านกูเร็วกว่า
กูว่าในคอนโดเนี่ยมีปัญหา ว่าไหม
บางทีเฮฮะ
บางทีแบบห้องนี้แม่งเฮก่อน
เฮ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
แล้วมันเฮก่อนเนี่ยแล้วเรารู้ด้วยว่าเกิดห้องสมมติเราเชียร์หงส์เนี่ย
ว่า เออ
แล้วห้องนั้นแบบเป็นแฟนผีแดงอ่ะแล้วแม่งเฮเฮข่วยเอ้ย
เออเออ เรียบร้อยรู้เลย
<laughs> อะไรเงี้ย
มึงว่าจะมีคนเดินไปเคาะประตูบอกมึงเฮ้ยอย่าเฮก่อนได้ไหมเลย
นึกภาพไหม ไม่บอกหรอกแต่ ไม่หรอกขนาดเพื่อนเราเรายังบอกมันไม่ได้เลย
ไม่ได้หรอก
เพื่อนเราเรายังบอกมัน
ไอเฮไม่เฮไม่ได้แต่จริงๆนะแต่ก่อนกับเดี๋ยวนี้เชียร์มันเฮไม่พร้อมกันมันมีผลนะ
อืม
แพ้แมนยูอะไรวะ
อะไรวะ
โดน
อ๋อเฮ้ยไม่ต้องเข้าใจเดี๋ยวว่าวันนั้นเนี่ย วันนั้นเราโดนเนี่ยกุย
อืม
วันนี้เราต้องเอา ขอศรัทธาคืนบ้าง
เออ
<laughs> ว่ามึงมีศรัทธาเนี่ยวะไอ้เหี้ย
เอาหมดเอาหมด
เออ
อยู่ดีเชลซีก็มาสะดุดให้
ใช่พี่ตังเอ้ยใช่ตังกุยเสียงไม่ค่อยดีเลยนะ
พี่ตังกุยรักษาสุขภาพ ผมไม่ได้เป็นไรคือผมตะโกน ผมตะเบงเสียงเยอะตอน
วันแรกที่ไปผับไง จำได้ป่ะคาเวิร์นคลับอ่ะมึงก็กินเยอะร้องเพลงไง
ไม่ใช่ เออว่ะ เคเบิลด้วยนี่หว่า
มึงร้องเพลงหนัก
คือร้องตะโกนร้องเพลงที่เคเบิลคลับแต่ว่าไอ้ที่หนักๆคือในสนามนี่แหละ
แล้ว เออเชียร์ด้วยเชียร์ดัง
โอ้เชียร์แล้วมันร้องเพลงเราร้
อืม
องได้ก็ร้องร้องได้ก็ร้อง
นี่นาทีเท่าไหร่เนี่ย81เหรอ
81แล้ว
โอ้โห
เมื่อไหร่จานจะเป่าหมดเวลาวะเนี่ย
กูว่าแม่งคอร์สอย่างนี้มึงมีโดนนะเนี่ยพูดตรงๆทรงเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ยเห็นไหม โอ้โหเกือบเลย
เอ๊
โอ้โหเนี่ยยังเล่นตรงนี้อันตรายเนี่ย
ใช้ได้เออแม่งดีเว้ยโอเคโอเคโอเค
เอ้ยแต่กาซิเมโร่นี่ดีขึ้นเยอะเลยนะ
แต่โลดีช่วงนี้ top form
ไอ้ที่เราลุ้นเสียงดังกันไปว่าโอ้โหช็อตนี้เปิดขายเข้ามาได้นี่โดนมีโอกาสโดนนะเนี่ย
คืออย่าเพิ่งไปเสียตอนเนี้ย เดี๋ยวว่าถ้าเสียนี่ให้ไปเสียทดเวลา
เสียตอนนี้โมเมนตัมเสีย แต่แมนยูเกมนี้ถ้าเกิดเสมอเขาก็เอานะหมายถึงว่าตั้งแต่ถ้าเกิดว่าแบบไปเรื่อยๆ
มี ไม่เอาอยู่คนเดียวอ่ะ
เพราะว่า ใคร
ไอตัวที่จะต้องตัดผมอ่ะ
อ๋อโมโมโม
ไอ้นั่นน่ะจะบอกว่าไม่เอา
ลัมมี่แก๊งยังอยู่ในผับหรือเปล่าครับ
ลิตเติ้ลจอ
เรื่องจะไว
ยังอยู่ที่ผับหรือเปล่าครับ
มึงถามเขาเด็
บอกไปเจอที่โรงแรมไหม
เขาตัวนำ
ไม่จะเจอที่โรงแรมดีกว่า
ไปโรงแรมได้ไหม
เฮ้ยช่วงนี้ผีแดงมาแบบซ้ายขวาซ้ายขวาเลยว่ะเหมือนหมัดเฮ้ยอย่า
เอ้ย
โอ้โหอะไรวะเนี่ย ปิดไลฟ์ดีกว่าคุย
นิดเดียวนิดเดียว
แต่แมนยูนี่ดีตรงที่ว่าแบบเอ็มโบโมนี่เขาขยันนะ
เออ
ลงมาช่วยเกมรับ
ใช่
พาบอลไปเองได้เนี่ยไอ้นี่คือจุดที่แมนยูเขาดีขึ้นเยอะตรงเนี้ยแล้วเกมรับก็ดูแน่นขึ้นใช่ไหม
ใช่